พระรามพามพา
ไปฮะไปฮะ go
ฮะ อะไรอ่ะ
ผิดผิดโต๊ะ พี่เปิดมานานยัง
เปิดมารอบหลังนี่สิบแปดกันยา
อืมแล้วจะปิดเมื่อไหร่
อืมปิดวันพรุ่งนี้ โอ้ยจะบ้าเหรอ
One, two, three, come on!
วันนี้เรามีนัดกับนักแสดงท่านหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ คุณคือใครคะ
คนสวย
คุณเข้ามาผิดคันหรือเปล่าคะ
โอ้โห ใครนั่งเนี่ยติดมากเลย
ขอดูชมหน้าหน่อยได้ไหมคะ
ช่องเอ่ยช่องงาม
ชมงามอารามแดนและตะลึก
เราก็ไม่เป็น
แต่ทุกคน <laughs> ทุกคนคือตอนนี้เราได้รับแขกของเรามาแล้วนะคะ ขึ้นรถมาแล้ว เป็นการนัดกันแบบว่า นัดเมื่อวานแล้วได้มาวันนี้ เพราะว่าถ้านัดกันแบบนานๆอ่ะ มันจะไม่ได้มาเว้ยมันจะพลาด
นัดลมขอโทษ
เราจะไปไหนกันนะเราจะไปไหนกัน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านพี่เจเน็ตเขียวนะคะ
ใช่คือพี่เจเน็ตอ่ะวันเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปสักที ด้วยความที่มันติดช่วงโควิดอะเนาะเออแต่ช่วงเนี้ยเขาเหมือนแบบคลายๆลงบ้างแล้วไงให้สามารถนั่งกินที่ร้านได้แล้วอะไรเงี้ย
พอยูเทิร์นเสร็จนะชิดขวาทันทีเพื่อเลี้ยวเข้าซอย
เราก็จะ เออ
อ่ะต่อค่ะ
นั่นแหละ แล้วประเด็นคือร้านเหมี่ยวเราก็ยังไม่ได้ไปนะคะคุณผู้ชม
อุ้ยแต่ร้านเหมียวเลยไปอีกนิดเดียวก็ก็ถึงร้านเหมียวนะ
อ๋อจริงเหรอ งั้นก็นี่ไง
ต่อปะล่ะ
กิน เออ ก็คือกินที่เจเน็ตตอนกลางวันใช่ไหมแล้วก็ไปกินของเธอช่วงประมาณ
อืม
เย็นเย็น
คนดูนะคือตอนเย็นน่ะเหมียวกะจะไปฟิตเนส
เออ
อืม
ไม่ต้องไปฟงไปฟิตอะไรทั้งสิ้นแล้วจะไปทำไม
บาปกรรมนะเนี่ยขัดคนกำลังจะผอม หนุนหนุนไกลๆเลย
ไปตรงซอยนี่ปะ
ไอไอ
ลาดประดุก
ใช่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 
ซอยลาดประดุกมันชื่อชื่อซอย
ลาดลาด
ลาดเหรอนึกว่าลาบ พระรามพามพา
ไปฮะไปฮะ go
เหมี่ยวเรารู้จักกันเหมี่ยวพูดครั้งแรกที่เราเจอกันเนี่ย
ที่งานครอบครัวของค่ายค่ายหนึ่ง
เออ
เสร็จปุ๊บแล้วเหมียวก็คือไปกับกลุ่มแก๊งเพื่อนแบบเกือบสิบคน
เออ
แล้วเหมียวก็กำลังเหมือนแบบยืนยืนนั่งนั่งอะไรของเหมียวอยู่กับเพื่อนๆ
เออ
สักพักมีมือใครไม่รู้มาคว้าเหมียวแล้วก็หันมาบอกว่าไป หันไปใครวะ นั่นก็คือพี่ลุงค่ะ ซึ่งไอเราอ่ะมากับกลุ่มแก๊งเพื่อนแต่คนที่มาคนเดียวอ่ะคือเขาแต่เขาลากเราไปไหนก็ไม่รู้
เราเห็นน้องอ่ะเหมือนน้องเพิ่งเป็นเด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเด็กใหม่มาก็คงแบบไม่รู้จักใครอะไรยังไงปรารถนาดีไง
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าเขาแบบเป็นมิตรทงมิตรทีนอะไรไม่รู้ แต่คิดว่าโอ้คงเป็นน้องใหม่เป็นเด็กใหม่อ่ะแล้วก็คงเดี๋ยวคงจะเงงงงงอาจจะไม่เคยครอบครูอย่างงี้ไง
ค่ะ
แล้วเสร็จก็เลยแบบว่าอ่ะไปน้องไปไปดึงเขามาจ้ะไม่รู้ว่าเขามากันเป็นทีม
หารู้ไหมเพื่อนข้างหลังเป็นสิบเมี่ยวหันไปแบบทุกคนแบบเออไปก่อนไปก่อนไปก่อนพี่เขาชวนไปก่อน
แล้วฉันจับมือแกเลยใช่ไหม
ใช่ลากไปเลย แล้วมีหลักฐานคือเป็นรูปถ่ายคือแบบไม่ว่ากี่รูปเมี่ยวก็ยืนข้างพี่ลุงหมดเลยอ่ะ
ก็ตลกอ่ะเออแล้วตั้งแต่นั้นมาก็เลยได้แบบมารู้จักสนิทกันนะแล้วมาเล่นละครด้วยกันเนาะ
ใช่ ก็น่าแหละหาดวงสมพงษ์คนมันจะสมพงษ์กันนะคะ
ใดๆคือแกบอกทางฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย
มันใช่หรือเปล่าแกดูดิ
ปิดโทรศัพท์ไปแล้ว เดี๋ยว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 
เรามัว
เปิดกัน
มัวแต่เมาส์มอย
อ่า
ถูกไหมมาทางนี้ถูกแล้วหรือเปล่าเอานี่แกปิด location ไปแล้วเหรอ
เลยแล้วค่ะ ร้านอยู่
เฮ้ยนี่ไงทุกคน มันควรจะมาด้วยกันไหม
แล้วเรามาเจอกันตอนถึงร้านพี่เจเน็ตนะคะ
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านของพี่เจเน็ตแล้วนะคะ และนี่คือผู้ที่มารับออเดอร์เออได้
ส้มตำไหม
<laughs> ทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะ
ตำตำปลาร้าก็ได้ค่ะ
เอาส้มตำใช่ไหมคะจัดไป ปูปลาร้าเอาเป็ดมากเป็ดน้อยเป็ดกลาง ฮะ อะไรอ่ะ
ผิดผิดโต๊ะ
โอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
สีสันน่ากินมากนะ
เราจะไม่กินส้มตำตอนเย็นแล้วค่ะ
ต้องกินค่ะ เพราะเราจะไปร้านคุณมะเหมี่ยวอีก
ไม่ได้ค่ะพรุ่งนี้ทำงานเช้าเดี๋ยวโซเดียมหน้าบวม
อ๋อ
ยิ่งร้านเหนียวนะ ใครหน้าไม่บวมวันรุ่งขึ้นถือว่ามาไม่ถึง
นี่คือโปรโมทร้านตัวเองอยู่เหรอ
อุ้ยพูดจริง
ไม่ นี่คือพูดพูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ได้ เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
คือถ้าถ้าเช้ามาหน้าไม่บวมนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านเหมี่ยวอย่างเงี้ย
เออไม่ใช่ร้านเหนียวโมโนโซเดียมกลูตามีนไม่ถึง
อืม ดีนะ อร่อยไม่ต้องปรุงจริงอย่างที่เขาว่า คือเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากค่ะ เป็นคนที่ชอบกินแบบอะไรที่แบบซดน้ำอย่างเงี้ย ก๋วยเตี๋ยวนี่คือตอบโจทย์เลย ร้านนี้เลิศนะเนี่ย
ให้เหมียวกินได้ยังอ่ะ
อ่ะได้ได้ได้
ได้แล้ว
เออ อืม
อืม อืม อืมได้อยู่นะ
อืม กับร้านตัวเองอะ
ร้านนี้ดูสุขภาพดีกว่าเยอะเลยค่ะ
ชอบตรงนี้แหละ ฉันควรจะไปกินร้านแกใช่ไหม
ควรแต่ว่าแนะนำว่าพรุ่งนี้ห้ามมีงาน
เพราะไม่งั้นเดี๋ยว
บวมอู้เล่นใหญ่มากเล่นใหญ่กว่านี้
โอ้โห ทุกคนคือแบบพี่เจเน็ตเขาก็จะถ่าย YouTube เว้ยแต่เขาอะเป็นงานเป็นการกว่าเรามากจริงจังมากทุกคนดูกล้องเขาเออดูแบบ เราคงต้องวางของเราแล้วป่ะ
เลยแล้วใครเป็นใครเดี๋ยว
อะไรนะ
ขโมยคลิปเหรอ
โอ้โหแบบว่าจริงจังมากแล้วนี่คือจันแจ็คนะคะสวัสดีค่ะจันแจ็ค
นี่ค่ะหนูหินหนู หนูหินอินเตอร์หนูเออต่างคนต่างถ่ายกันเลยนี่หนูหินอินเตอร์อันนี้อันนี้น้องมะเหมี่ยวมะเหมี่ยวมิสทีน
นะเออ
สองพันสิบสามนะคะนางเอกช่องเจ็ดค่ะ
โอ้โหนี่ไป search ไป search พศมาเรียบร้อย
search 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 พศเรียบร้อยค่ะ
เขาเรียกว่าทำการบ้านทำการบ้านแต่ตะกี้ก่อนที่มาถึงนี่คือต้องขอให้น้องเขาถอดหน้ากากเพราะว่าจำไม่ได้
หายห่วง
อันนี้ผลงานเลยครับ
อะไรนะโอ้ยอร่อยมาก
ยำอยู่นี่ค่ะ
ทุกคนอร่อยมากคือดีอือหือ
นี่ นี่ยำหมูยอกุ้งสดไข่แดงอ่าหน้าตาอาจจะไม่ละมุนแต่ดูแลคุณยิ่งกว่าประกันภัยค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
นี่ต้องลอง
อ่ะให้น้องชิม
อ่ะลองชิมลองชิมเป็นเมี่ยงนะคะ
อ่ะชิมชิม ชิมไปก่อน
ส่วนจุง
อันนี้คือเมนู
เมนูเมี่ยงเมี่ยงแซลมอนดองพี่ฝนนี่ติดใจเป็นทั้งชิ้นก็ได้นะคะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ใหญ่มากค่ะ
มันใหญ่มากเห็นไหมเราให้ชิ้นใหญ่ๆเต็มคำค่ะพี่อาร์ม
โชว์โชว์
อุ้ย
เอาไงเอาเอาตามความจริงแบบเหมือนไม่มีกล้องอยู่อ่ะ
เป็นไงเป็นไง เอาความจริง
เอาเอาแบบจริงใจเอาแบบจริงใจ
เอาไง
อร่อยอร่อย
อร่อย
อุ้ยถามก่อนเดี๋ยวพูดจริงหรือพูดจริง
train กันมาดี train กันมาดี
นี่ฝีมือเจ๊เองอาจัดไป
คนน้องตื่นเต้น
ตึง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 อืมเป็นไงเป็นไงอื
อืม
มดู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 
เป็นไงครับ
อย่าทัก
มันอร่อยอร่อยจริง
ต้องมานะคะ
อร่อยจริง
ซอยวัดลาดปลาดุกค่ะเจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือค่ะ
อืม
อืมอ่ะลองส้มตำลองส้มตำ
ขอลองส้มตำก่อน
ส้มตำส้มตำเป็นไง พี่จ๊าด
อืม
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 แคบหมูแคบหมู
อืม
อืม
ใส่ไปหนีคุณผู้ชม
นั่นไข่แดงเป็นไงไข่แดงสดสดกุ้งเป็นไงสด
จะกินกุ้งก็อ่ะกินกับแดงก็ได้งั้นอ่ะถ้าจะกินกุ้ง
จะกินกุ้งซะหน่อยก็ให้สองครั้ง
อ่า
หนึบหนึบไหมหนึบหนึบ
อืมมันมีความหนึบของไข่แดงคุณผู้ชมเราไม่สามารถบรรยายได้ในความรู้สึกของความแบบพอลิ้นเราได้ลิ้มรสปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกเหมือนมันติดฟันมากเลยพี่เปิดมานานยัง
เปิดมารอบหลังนี่สิบแปดกันยา
อืมแล้วจะปิดเมื่อไหร่
อืมปิดวันพรุ่งนี้ โอ้ยจะบ้าเหรอ
ไม่ปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ปิด ปิดห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นพรุ่งนี้ไม่ปิดเดี๋ยวพรุ่ง
อ๋อห้าโมงเย็นเพราะฉะนั้น
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงนะไม่ไม่ค่อยถึงห้าโมงเย็นหรอก
นี้ไม่ปิด สี่โมงครึ่งสี่โมงนิดๆของหมดก่อนใช่ค่ะ
ของหมดก่อนใช่ไหมคะ เออเพราะว่าวันวันหนึ่งก็ก๋วยเตี๋ยวก็
ไม่กี่ชามค่ะสี่ชามหมดแล้วก็หมดเลยหมดแล้วหมดเลย
สามสี่ชาม วัตวัตถุดิบไม่ได้เอามาเยอะจะได้ดูแบบโอ้โหไม่แต่มันอร่อยจริงทุกคนต้องมาถ้าใครอยู่ละแวกนี้นะไม่อยากให้พลาดเลยร้านเจนเน็ตเขียวนะคะเขาไม่เยี่ยวปั๊มเจ็ตแล้วนะตอนนี้เขามีห้องน้ำให้เข้าอยู่ที่นี่นะคะ
มีห้องน้ำค่ะมีห้องน้ำนะคะนะคะ
ใช่
คราวนี้ให้น้องๆทานกันต่อเลย
ทานกันต่อนะคะจะได้เคี้ยว
เสร็จยังอ่ะ กินได้ยังอ่ะ เรากินได้ยังอ่ะ ใช้งานเราหนักนะเนี่ยเรายังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
ปิดคลิป สวัสดี
อ๋อสวัสดีค่ะ